สวยงาม
ตัดใบ ตัด
ถือตะไคร้ ถึง10อยู่บ่ลูก10หวีบ่
ประมาณนี้ล่ะ
ประมาณนี้แหล้วเนาะ เอาหอยไว้นี่ก่อนไปเอาหมูมันก่อนลูก จังค่อยมาหามมาอันเทื่อเดียวหอยไว้ก่อน
อ้อยไปนี่บ่
วิธีตัดกล้วยเครือสูงๆเฮ็ดจั่งไดลูก
นี่ละ
ระวังหลีกออกเด้อ <laughs> ใส่เสียมสับปาล์ม สับอยู่ทางกลางๆบ่เตะกลางต้นมันบ่
แม่น
นี่
กะว่าลงมาอย่าให้มันถึงพื้น
ครับเอ้า <laughs> มันหนักแห้ง
เห็นว่ามันหนัก
เอาวางก่อนเนาะ
เนี่ย
กะว่ามันลงมาตั้งพื้นพอดีเนาะลูกเนาะ
แม่น
อันเขาเอิ่นอีหยังมันล่ะนะ มันก็สีพอดีเนาะลงมา
เกลือมันเห็นไหม
ตัดกล้วยก็เอาจนเมื่อยเลย <laughs> ลุ่น <laughs> เอาเฮ็ดจังไดไว้ต่อลูก
ลูกค้าเกลืออันเดียวดีกว่า
นี่สุขาเครือหนึ่ง ตัวนี้อุ้ยซ่อนกล้วยพี่น้อง
จักหวีบุญ
จาก10กล้วยอยู่ดอก12อยู่ดอกคือ12 13บ่จ้ะ
2 4 5 6 7 8นับแต่ฟังนี่ได้8
<laughs>
11 12ผมว่าจาก
งานสวนนี่ถึง
เอ้ย
หัวหมุนเลยเมื่อยบ่ลูก
เมื่อยอยู่ เมื่อยอยู่
<laughs> เมื่อยอยู่ ลบนำบ่ทันเลยแล้ว ถึงเฮ็ดอีหยังแหน่หลายอย่างแฮง เมื่อยแต่ก็ได้มีรายได้ได้ล่ะลูกเนาะ
แม่น
เมื่อยบ่เป็นลูกน้องเพิ่นก็ดีแล้วได้เฮาเมื่อยบ่ถูกด่า <laughs> ถ้าเฮาเมื่อยนำเฮ็ดงานให้ผู้อื่นนี่เทิงถูกด่าพร้อมแฮ่งเมื่อยตื่ม
เมื่อยงานเจ้าของ
เออมันเมื่อยงานเจ้าของเดี๋ยวก็ได้พัก เล็งเอากล้วยออกไปให้เพิ่นก่อนพี่น้อง
เพื่อใดอีกเนาะ
นั่นนั่นเครือทางนั้นแม่ย่างเบิ่งอยู่ กะได้ถ่ายคลิปแต่ในสวนเจ้าของนี่แหละพี่น้องมัน
เพื่อสูง
มีแต่ออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆจ้ะ
ช่วงนี้ยากแฮงแต่กระทั่งใดเลย
เออ
นี่มาตัดกับว่าท่านตัดต้นเขา
ขายตลอด หน่อยๆก็ดีกว่าบ่ได้ ใช่ละนี่ล่ะลูกต้นนี้ล่ะ ลูกชายก็เก่งแทนพ่อเฮ็ดงานแทนพ่อได้ทุกอย่างจ้ะ ซอยแม่ น้องเต้
โอ้ยมันจะถอดปืนไปขึ้น
<laughs> บ่มีหม้องดึงลงซ้ำเอาเกี่ยวติมาอันนี้
อืม ลืมเบิ่งเสื้อนี่
โอ้ยมันสิมาค้ำเครือนี่ใส่กันแล้วบัดนี้ <laughs>
จังไดเนาะ
เสียงเศร้าใส่กล่องแล้วพี่น้องลบหลายก็ได้ <laughs> เมื่อย
เมื่อย
<laughs> เฮ็ดหนูให้ลูกค้าแน่ลูกชายบางหันนี่แม่เขาไปเอิ้นมาตัดกล้วยต่อ มื้อเช้าก็เฮ็ดคา ลงบ่ลูก เอาเกี่ยวมาเกาะต่อ
เดี๋ยวคิดก่อนมันสิลงมาใส่เครือนี่
เกาะใบมันออกก่อนลูก เอา เดี๋ยวหาใหม่ หน่วยมันเนาะ
เฮ้ย
โผดแห้ง
โหดขนาด
โผดกล้วย กล้วยกับหนาคน <laughs> เฮ้
งามแฮง
ยงามแห้ง
เพราะแม่นอันกล้วยหอมทองครับคันยาวกว่านี้นี่
เอา สามเพื่อแล้วเนาะ
ตั้งไว้นี่ก่อนบ่
เออ ตั้งไว้นี่ก่อน เดี๋ยวไปหาเบิ่งอีกจักเครือหนึ่ง แต่ว่ารถซุกเฮาสิเต็มพอดีบ่ สามเครือ ได้บ่ สี่
ได้
บ่ เด้ แม่เบิ่งไว้เครือหนึ่งอยู่ทางพุ้น
สองเครือนี่ นี่สองเครือใหม่
ใส่ นี่บ่ โอ้ ยาวๆ เนาะ
มันเรียงงาม
กล้วยใหม่มันก็สิงาม เริ่มบ่งามแล้วละชุดนี้พี่น้อง มัน 2 ปีแล้ว หวีเครือเริ่มบ่ยาวแล้ว แต่ว่าก็หน่วยงามคือเก่าอยู่เนาะเตเนาะ พี่มาเอาทางพี่ลูก เครือหนึ่ง บักหลามาเบิ่งเบิ่งพอตัดบ่ บ่ายมาก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเด้อพี่น้อง ฝนตก แข่งกับฝนกับฟ้ากับเวลา ตัวนี้ปลูกใหม่ กล้วยอยากเป็นโรคแล้วล่ะนี่พี่น้อง เบิ่งใบมัน ใบมันเป็นด่างๆ
เอาเครือนี่บ่
เออ ถ้าบ่ตัดเดี๋ยวมันสุกคาเครือก่อน วันที่ 21 22 23 เฮาสิยากได้ 3 มื้อ <laughs> สิเฮ็ดข่าให้เพิ่น นี่มันออกเหลืองแล้วเนาะลุงนั่น ฝั่งนั้นเนาะ สีดน้ำใส่เดี๋ยวมันก็งาม ล้างออกก็งามคือหมู่นั่นล่ะ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้ะ เดี๋ยวเอากล้วยขึ้นรถเมือก่อน
ครับผม
จ้ะ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ
สวัสดีจ้า